น้อมสักการะนมัสการ องค์หลวงพ่อทองคำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี และโอกาสนี้ ขอน้อม นมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานในพิธีที่เคารพอย่างยิ่งครับ นมัสการพระเถรานุเถระพระคุณท่านทุกรูปที่เคารพอย่างสูง และก็ขออรุณสวัสดิ์ท่านสาธุชน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เดินทางเข้ามาอย่างวัดไทรใหญ่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ในเช้าวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่ วัดไทรใหญ่ โดยคณะสงฆ์ตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกา ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้พร้อมใจ ประกอบพิธี บำเพ็ญกุศล อายุวัฒนมงคล แปดสิบหก ปี หลวงพ่อพระครูวิสุทธินนทคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดไทรใหญ่ เป็นวันที่จะได้แสดง มุทิตาจิต น้อมถวายกำลังใจ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ยาวนาน หลวงพ่อได้ สืบสานงาน สืบเนื่องมาจาก อดีตเจ้าวาดทุกๆรูปในการนำพาสาธุชนเข้าสู่ร่มธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งเมื่อถึงวัน อายุวัฒนมงคลเช่นนี้จึงเป็นโอกาสที่ คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะได้พร้อมใจกัน ถวายมุทิตาครับ กระผมพันเอกสุธีสุขสากลครับได้รับเมตตาให้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ ก็ขออนุญาตที่จะได้เรียนลำดับกำหนดการ ถวายพระคุณท่าน และเรียนให้ ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบถึงขั้นตอนกำหนดการที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ตามกำหนดเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ซึ่งในขณะนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานในพิธีเมตตาเดินทางมาถึงแล้วพร้อมด้วย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ หลายรูปด้วยกัน อีกประมาณ สิบนาทีต่อจากนี้ก็จะได้อาราธนา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ ได้อาราธนามาเจริญ ชัยมงคลคาถาและเจริญพระพุทธมนต์ ได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ได้ กราบอาราธนามาในการพิธีครั้งนี้ เป็น พระราชาคณะ มากมายหลายรูปจากหลายอาราม ทั้งในกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี รวมไปถึง ต่างจังหวัดนะครับที่มีความ ผูกพันนะครับ ได้อาราธนามาที่วัดไทรใหญ่ในเช้าวันนี้ ดังเช่นที่เดินทางมาถึงแล้วในขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมกวี วัดกัลยาณมิตร ซึ่งท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมและเป็นเจ้าคณะภาคสามด้วยนะครับเดินทางมาถึงแล้ว พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม นะครับเมตตามาถึงแล้วในขณะนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าวาดวัดเขียนเขตพระรามหลวงจังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชราจารย์ รองเจ้าคณะภาคห้า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะเมตตามาถึงแล้ว พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรนันทาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดบัวขวัญพระอารามหลวง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระโสพล เจ้าคณะภาคสิบสองจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะฮะเมตตามาถึงแล้วนะครับ